นำเสนอ วิธีทำปลาข้างเหลือง สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เราจะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งตัวเราเองเคยมีประสบการณ์ที่ทำไม่เป็นนะคะ แต่ตอนนี้ทำเป็นแล้ว ก็ เป็นวิธีทำปลาข้างเหลืองนะคะ ก่อนที่เราซื้อมาปุ๊บก็นำไปล้างก่อน ล้างให้สะอาดจะเป็น แบบตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็แล้วแต่ วิธีนี้เขาเรียกว่าขูดปลาข้างเหลืองนะคะ ล้างเสร็จเราก็นำมาผ่าตรง เนี่ยค่ะ ลองดูไปตามคลิปเลยแล้วกัน ตรงปลายหางนะคะ ผ่าเป็นข้างละเนี่ยแบบนี้เลย ผ่าข้างละ หนึ่งนะคะ ผ่าฝานให้ตรงยาวมาประมาณ นิ้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ก็คือต้องใจเย็นๆนะคะ เมนูนี้ใจเย็นมากเลย เพราะว่า ถ้าเราทำเร็วก็ไม่ได้ ปลาก็เนื้ออ่อนเนาะ ก็กลัวจะแฉลบไปโดนมือ เนื้อปลาข้างเหลืองเราไปทำอาหารได้หลายประเภท เช่น ผัดกะเพรา แกงคั่ว ไปลาบ ไปยำ ไปทอดมัน ก็คือทำอาหารได้หลายประเภท แต่ สิ่งที่ยากและลำบากก็คือตอนที่เอาเนื้อเขาออกมา ใส่ถ้วยใส่จานนี่แหละ มันยากที่สุดละ เมนูที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นเมนูโปรดของนกเลยนะคะ นกชอบมาก ชอบทานแบบนี้ ก็ต้องพยายามอดทนทำ แต่เดือนหนึ่ง ประมาณ 3-4 เดือนเราถึงจะมีโอกาสเจอปลาประเภทนี้ ปลาประเภทนี้ไม่ได้มีทุกวันหรือทุกตลาดนัดนะคะ เขาจะมีเป็นบางช่วงเท่านั้น เนี่ยค่ะ ก็ทำไปตามคลิปลองทำดูนะคะ ถ้าใครว่างใครมีโอกาสก็เจอปลาชื่อปลาข้างเหลืองนะคะ ของเราวันนี้ได้มาคือตัวเล็กมากเลย แต่ก็อดทนทำนะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเมนูแบบนี้นะคะ ก็จะทำ รับประทานเอง การที่ทำอาหารรับประทานเองก็จะปลอดภัยด้วยเนาะ โดยเฉพาะ ช่วงนี้นะคะ และอาหารที่ทำจากเมนูปลาก็มีประโยชน์ และทานได้ทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ แต่ถ้าเป็นเด็กๆนี่เราควรจะเลือก ก้างออกให้ดี เพราะว่าเด็กๆเลือกก้างเองไม่เป็น ทำไปเรื่อยๆ ทำอย่างใจเย็น เพราะว่าถ้าเกิดจะทานอาหารที่อร่อย แล้วก็มีสุขภาพที่ดี ก็เป็นอาหารที่ฝีมือเราทำเองเนาะ แล้วก็ทำไป เรื่อยๆทำอย่างใจเย็นๆ แล้วก็กรรมวิธีทุกอย่างก็คือต้องสะอาด ล้างภาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งของที่เราใช้ อย่างเขียงที่เราใช้เนี่ยก็คือเก่ามากอะไรมาก แต่ก็พยายามทุกอย่างก็คือต้องล้าง แล้วก็นำไปตากแดดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำให้ปลอดภัย แล้วก็ค่อยมาทำอาหาร ก็คือเขาเรียกว่าทำไปแบบ ดูหนังฟังเพลงอะไรก็เรื่อยเปื่อย ก็คือค่อยๆใจเย็นๆ เพราะว่าบางเมนูนะคะ เราใช้เวลาทำกันนานมาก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  อย่างเราเนี่ยนะ ถ้าเกิดสุขภาพไม่ดี ไม่แข็งแรง หรือ อากาศไม่ดี อารมณ์ไม่ดี โอ้ย เมนูนี้ไม่ยอมทำเด็ดขาด เพราะว่ารู้สึกว่ามัน กว่าจะได้รับประทานแสนยากเลย แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะซื้อแบบสำเร็จรูป แต่เรานี่ชอบทำเอง เพราะว่าถ้าทำเองเราจะได้คัดสรรตั้งแต่วัตถุดิบ ตั้งแต่ตอนที่ซื้อปลามานี่ก็คือเป็นปลาที่สดใหม่ เพราะว่าส่วนใหญ่เราทุกคนซื้อปลาก็ดูกันเป็นอยู่แล้วว่า สดใหม่ไหม ก็ อาจจะเป็นคลิปที่น่าเบื่อนะคะ แต่ว่า คลิปนี้ เขาเรียกว่า คนทำก็ตั้งใจทำ ก็ มันอาจจะใช้เวลานานดู บางคนอาจจะแบบไม่ชอบเบื่อ แต่เราบอกว่าตั้งใจทำนะคะ คลิปนี้อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันกับเรา ก็เมื่อก่อนสมัยตอนเราเป็นเด็กๆนะ เราทำไม่เป็นนะคะ ก็คืออยากรับประทานเมนูนี้นะ โอ้ย ค่อยเอากรีดแผ่นหลัง เอามีดมากรีดแผ่นหลัง ค่อยงัด เนื้อออกมา โอ้ย กว่าจะทำได้ ไม่ได้เรื่องเลย แล้วก็มี คนนึงมาสอน คุณป้าคนนึงก็ ทำอย่างนี้นะจ๊ะ ทำอย่างนี้นะจ๊ะ ก็จำมาเลยนะคะ ก็ทำเป็นมาจนทุกวันนี้เลย นี่ไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ก็คือเขาสอนมาอีกทีหนึ่ง ก็คือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ซึ่งแบบอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชม เพราะว่าถ้าเกิดเราทำไม่เป็นเนี่ย เขาเรียกเหมือนงมเข็มนะ แต่ถ้าทำเป็นแล้วทุกอย่างดูช้าจริงๆ แต่มันง่ายนะ ทำได้จริงๆ การที่เราจะทำอาหารสักหนึ่งจาน แล้วเรารู้ถึงตั้งแต่เริ่มจากซื้อวัตถุดิบ วิธีการนำวัตถุดิบมาใช้ วิธีการ เอาได้วัตถุดิบมาอย่างไร โอ้โห อย่างนี้แบบคุ้มอะค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งนะคะ เรามีการมีร้านอาหารหรือใดๆ แต่อย่างเราเราไม่มีนะคะ เพราะว่าเราทำอาหารไม่เก่ง เราเล่าให้ฟังเฉยๆ ถ้า สำหรับคนที่แบบมองมุมมองว่าอยากทำร้านอาหารหรืออะไรเงี้ย ถ้าเริ่มต้นตั้งแต่รู้จักวัตถุดิบ ไปตลาดเป็น นำวัตถุดิบออกมา เป็นเนื้อที่ใช้งานได้ โดยที่แบบว่าบางครั้งไปตลาดแล้วไม่ได้เนื้อที่เราต้องการแบบนี้แบบนี้ แต่เราอยากได้แบบนี้เพื่อมาปรุงอาหาร ถ้าเราทำเองไม่เป็นคิดเยอะเลยต้องไปจ้างเขาเสียเงิน แต่ถ้าเราทำเองเป็นนะคะ จินตนาการได้ดั่งใจหวัง แป๊บเดียวเราก็ทำได้แล้วอะ หรือถ้าเราเป็นนายเขา แล้วเราทำไม่เป็น เราไปบอกเขา ไปสั่งเขา ก็สั่งไม่ได้นะ เพราะว่าเราทำไม่เป็นนะคะ ก็เราเขาเรียกว่าเริ่มจากตัวเรา ตัวตนของเราทำเป็นก่อน เราถึงจะบอกคนอื่นได้เนาะ คลิปนี้อย่าว่าสอนกันนะคะ เพราะว่าเราแนะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ เขาเรียกว่าแบ่งปันประสบการณ์ที่เคยมีเคยทำ แล้วก็อันนี้ใช้ในชีวิตจริงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะได้มีโอกาสทำคอนเทนต์ใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนี่ค่ะ หลังจากที่เสร็จก็ประมาณนี้เลย เสิร์ฟใส่จาน นี่คือเตรียมพร้อมไปทำอาหารปรุงอาหารได้เลย คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย